ใครๆก็เป็นเจ้าของรถหรูได้ง่ายๆที่ Casap Thailand เรามีรถผู้บริหารหมดสัญญาเช่า ไมล์น้อย ปีใหม่ สภาพเนียบ ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงเกินครึ่ง ผ่อนเริ่มต้นไม่ถึงหมื่น ใครมองหารถหรูใช้งานน้อย ต้องดู รถผู้บริหารยอดฮิตไม่ว่าจะเป็น รถทุกคันของเราผ่านการตรวจเช็คระยะ บำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอตามสัญญาการให้เช่าของบริษัท ภายในหรูพร้อมใช้งาน และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไมล์น้อยไมล์ตรงเช็คประวัติได้ พร้อม warranty สอง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตร รับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งทุกคัน ในราคาเริ่มต้นเพียง หกแสน กว่าบาท หมดกังวลเรื่องการใช้งาน เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน พร้อมให้คำแนะนำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่ารอช้า สอบถามข้อมูลหรือสั่งจองได้ที่ Casap Thailand ทุกช่องทาง เพราะเราแคร์คุณกว่าใคร เพื่อนรู้ใจเรื่องรถมือสอง